สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาก็จะมาทำไอศครีมอโวคาโดนะคะ เมนูนี้เหมาะกับสาวๆที่รักสุขภาพแล้วก็กินอาหารคลีนชอบกินขนมหวานสายหวานแต่ว่ากลัวอ้วนนะคะ เมนูนี้คือเหมาะมากๆเลย ส่วนผสมก็คือมีแค่สามอย่างง่ายๆมากทุกคน อย่างแรกนะคะต้องมีอะโวคาโดค่ะทุกคน ที่สองก็เป็นนมอัลมอนด์รสจืดนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นนมพิสตาชิโอหรือว่านมถั่วเหลืองก็แล้วแต่เลยเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเป็นสารให้ความหวานนะคะ นั่นก็คือหญ้าหวานนั่นเอง หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบสูตรน้ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นอะโวคาโดกันเนาะ ซึ่งอะโวคาโดเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยเนาะ ช่วยทั้งเรื่องของลดน้ำหนัก ให้โปรตีน มีไขมันดีนะคะ แต่เราก็จะมาหั่นชิ้นเล็กๆประมาณสามร้อยกรัม อย่างนี้เลย เพื่อการที่มันแบบว่าปั่นง่ายๆนะคะ ก็ใครนะคะจะใช้อะโวคาโดพันธุ์ไหนก็ได้เนาะ เพราะว่ามันมีหลายพันธุ์มากเนาะ เขาก็ใช้พันธุ์ที่เขากินอยู่ประจำนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ก็ขอให้มันสุกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เนื้อน้องก็จะเนียนๆร่วงเฉย ประมาณสามร้อยกรัมนะคะทุกคน แล้วก็ชั่งไปเนาะ วิธีหั่นอะโวคาโดนะคะ หั่นแบบนี้ แล้วก็หมุน ดูดิเนื้อสวยมาก แล้วก็เอาตรงกลางออก แบบนี้นะคะ หั่นไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึงสามร้อยกรัมนะคะ
Okay.
เนี่ยน้องมีความสุขมาก ก็เลยจะเละนิดนึงตอนนี้นะคะเขาก็หั่นอะโวคาโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ดูดีน่ากินมาก จากนั้นนะคะเขาก็จะเอาทั้งหมดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้าลงเข้าเครื่องปั่น ปั่นให้เข้ากันนะคะ จะใช้ช้อนตักก็ได้นะ เพื่อความแบบว่าจะได้ไม่หกเนาะ ตักไปแบบนี้ คลีนมากนะคะ สูตรนี้เพราะว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีมเทียม แล้วก็ไม่มีวิปปิ้งครีมเนาะ รับรองว่าไม่อ้วนแน่นอนต่อไปนะคะ นมอะโวคาโด เอ้ย นมอะโวคาโด นมอัลมอนด์นะคะ เทเข้าไปเลย ระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะหก ต่อไปเราก็จะใส่สารให้ความหวานของเรา หญ้าหวานนั่นเอง คนไหนก็ได้นะ เพราะมันติด ใส่ไปเลยค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการปั่นน้องเลย ถ้าน้องแบบว่าไม่ขยับเราก็สามารถเอาช้อนมาเกลี่ยๆได้ ปั่นอีกรอบ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องอะโวคาโดเขาก็ได้ทำการปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเขาก็จะมาใส่กล่อง Tupperware แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปแช่ในช่อง freeze กันนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องมาเท อืมกลิ่นน้องมีความหอมมากเลย กลิ่นของอะโวคาโดแล้วก็กลิ่นของ นมอัลมอนด์นะคะทุกคน เราจะมาเทใส่กล่องนี้กันเลย ใครจะใช้ กล่องไซส์ไหนก็ได้นะ ตามใจทุกคนเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาเกลี่ยน้องให้แบบว่าเรียบๆเพื่อความสวยงาม เกลี่ยเลยจ้า หรือว่าถ้าใครอยากเพิ่มท็อปปิ้งเป็นถั่วอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่เพิ่ม เราต้องการแบบว่าอะโวคาโดแบบเพียวๆ ค่ะแล้วก็ทำการแบบเขย่าน้องนิดนึง แลกอากาศน้องนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เอาฝามาปิดเลย แบบนี้ แบบนี้นะคะ น่ารักมาก จากนั้นนะคะเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไอศครีมอะโวคาโดของเราก็ได้เซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะก็จะทำการตักใส่ถ้วยนี้นะคะ ด้วย สกู๊ปอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลย เนื้อน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้างใน ที่น้องไม่ได้เซ็ตตัวเพราะแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารอะไรเลยเนาะ น้องก็จะแบบว่าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่เลย ไอศครีมอะโวคาโดของเรานะคะ ก็เขาก็ได้ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน นี่เลย เนื้อน้องนะคะ กลิ่นน้องมีความหอมอะโวคาโด แล้วก็กลิ่นของนมอัลมอนด์ด้วยนะคะ หอมมาก อืม ก็จะเนื้ออะโวคาโดนะคะ ก็จะมีความเนียนแล้วก็นุ่มนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของ นมอัลมอนด์เข้ามานะคะ แล้วก็ได้ความหวานจากหญ้าหวานนั่นเองเนาะ ถ้าใครนะคะอยากทำนะคะ ก็สามารถลองไปทำตามกันได้นะคะ ง่ายๆมากเลยเนาะ ถ้าใครชอบคลิปทำอาหารของเขานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube แล้วก็แฟนเพจได้เลยนะคะ ชื่อว่า Sai Sand นะคะ สำหรับคลิปทำอาหารของเขานะคะ ก็จะลงทุกวันพุธของทุกสัปดาห์เลย ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย